แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้ม สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่คุณครูเอร้องเพลงจบไปแล้วนะคะ เพลงของคุณครูเอมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างนะ ใช่แล้วค่ะ เกี่ยวกับส้ม แอปเปิลมะละกอ แล้วก็กล้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเอมีอะไรมาด้วยอ่าผลไม้มากมายเลยนะคะ แอปเปิลภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะเด็กๆอ่าแอปเปิลภาษาอังกฤษนะคะก็คือ apple ส้มภาษาอังกฤษอะไรคะส้มภาษาอังกฤษนะคะ orange ค่ะ ต่อไปนะคะ กล้วยภาษาอังกฤษอะไรคะเด็กๆอ่ากล้วยภาษาอังกฤษนะคะ banana ค่ะ มังคุดภาษาอังกฤษอะไรคะอ่ามังคุดภาษาอังกฤษนะคะ mango trees ค่ะ ต่อไปนะคะ กีวีภาษาอังกฤษนะคะ กีวีค่ะอ่าวันนี้คุณครูเอนะคะ ก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์สนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำนะคะ ก็คือการประดิษฐ์ผักผลไม้จากกระดาษนะคะ อุปกรณ์ของคุณครูเอนะคะ ก็จะมีกาวนะคะ กรรไกรค่ะ แล้วก็กระดาษสีต่างๆนะคะอ่าขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆตัดกระดาษสีเป็นเส้นนะคะสีที่คุณกระดาษสีที่คุณครูเอให้ไปนะคะ จะมีสีเหลืองนะคะ แต่ว่าถ้าบ้านของเด็กๆมีสีที่มากกว่าสีเหลืองก็สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นผักแล้วก็ผลไม้ได้นะคะ ตัดเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ ประมาณสามเส้นเมื่อเราได้กระดาษสีสามเส้นแล้วนะคะ เรานำกระดาษสีนะคะมาทากาว ทาตรงกลางเส้นของกระดาษนะคะ ทาเลยแล้วก็นำอีกเส้นหนึ่งนะคะ มาวางไขว้กันแบบนี้กดให้แน่นนะคะ แล้วก็ทากาวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วางไขว้แบบนี้ จากนั้นนะคะให้นำปลายแต่ละด้าน มาทากาวค่ะ ติด ทุกอันเลยนะคะ อ่า เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว ก็จะได้กลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำกระดาษสีเขียวนะคะ ตัดเป็นใบไม้ ประมาณสองใบนะคะ แบบนี้ แล้วก็ทากาวอีกครั้งหนึ่ง ติดลงไป เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้ผักหรือว่าผลไม้จากกระดาษสีนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ทำผักผลไม้แล้วก็กระดาษสีมาส่งคุณครูเอนะคะ ถ่ายภาพน่ารักน่ารักมาให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆได้ดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเอขอตัวลาไปก่อนค่ะ